สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันฉัตรไทยประเทืองทินนะคะ คุยกันสบายๆด้านศิลปะ วัฒนธรรม วรรณกรรม และบันเทิงค่ะ วันนี้จะมาชวนคุณผู้ฟังไปย้อนอดีตกัน พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับขนมไทยค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยนะคะ นอกจากความอร่อยแล้ว ขนมไทยบางชนิดนะคะ ยังมีความประณีตงดงามค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาย้อนรอยขนมไทยกัน พูดคุยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ณนนท์แดงสังวาลนะคะอาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ โชติเวช มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลค่ะ ซึ่งตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ เรียนถามอาจารย์ถึงประวัติความเป็นมาของขนมไทยในบ้านเราสักหน่อย มีจุดเริ่มต้นยังไง
ครับผม
แต่ละยุคแต่ละสมัยเขามีบันทึกทางประวัติศาสตร์ไว้อย่างไร อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังค่ะ
ได้ครับคือจริงๆแล้วนะครับถ้าเล่าแบบว่าให้วัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยเข้าใจได้ง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือว่าขนมไทยเนี่ยเรามีมานานมากแล้วครับตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าให้ผมเล่าเรื่องของประวัติศาสตร์ของขนมไทยเนี่ยนะครับก็จะขอแบ่งเป็น
ค่ะ
period เนี่ยนะครับสัก3 period ใหญ่ๆก่อนเลยก็คือขนมไทยในยุคสมัยสุโขทัยครับ
ค่ะ
ก็อย่างในยุคสุโขทัยเนี่ยนะครับที่เราพบก็คือนักวิชาการทางด้านอาหารเนี่ยก็ค้นพบว่าหนังสือไตรภูมิพระร่วงนะครับในสมัยสุโขทัยเนี่ยกล่าวถึงชื่อขนมไทยที่อยู่ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงไว้ด้วยนะครับชื่อขนมต้มครับในตัวขนมต้มเนี่ยเราเลยสันนิษฐานกันว่าไอ้เจ้าขนมต้มเนี่ยเป็นขนมไทยในยุคแรกๆที่คนไทยเองเนี่ยถูกปรุงแล้วก็รับประทานกันในครัวเรือนครับก็เลยกลายเป็นว่าให้คำนิยามว่าขนมไทยในยุคแรกเลยครับว่าเป็นขนมที่มีส่วนประกอบหลักสำคัญเนี่ยอยู่แค่3ตัวครับก็คือแป้งน้ำตาลแล้วก็มะพร้าวครับนั่นก็คือในยุคที่1เลยนะครับพอมายุคที่2เนี่ยก็เป็นยุคที่ทุกคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับละครคือบุพเพสันนิวาสอันนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับประวัติของขนมไทยในสมัยอยุธยาครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
ในสมัยนี้ครับก็จะมีหลักฐานที่พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับขนมไทยเนี่ยหรือว่าจุดกำเนิดของขนมไทยเนี่ย3หลักฐานเลยทีเดียวนะครับหลักฐานที่1ครับก็คือเป็นในเรื่องของหนังสือจดหมายเหตุคำให้การขุนหลวงหาวัดครับในสมัยนั้นเนี่ยก็ได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างขนมไทยกับวิถีชีวิตของคนในบริบทนั้นนะครับอย่างเช่นจะมีหนึ่งประโยคนะครับที่พูดถึงบริบทของขนมไทยอย่างเช่นบ้านหม้อปั้นหม้อข้าวหม้อแกงใหญ่เล็กและกระทะเตาขนมครกขนมเบื้อง
ค่ะ
นะครับจากข้อความนี้ครับที่นักวิชาการได้ถอดออกมาเนี่ยก็มันก็จะสื่อถึงในเรื่องของความนิยมของการรับประทานของขนมไทยในสมัยก่อนในอยุธยาเนี่ยขนมตัวแรกที่ตอนนี้ยังขายอยู่ก็คือขนมครก
ค่ะ
นะครับว่าเป็นขนมที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยาแล้วนะครับเพราะว่ามีการขายเตาขนมครกและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งตัวคือขนมเบื้องนะครับ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงครับก็มีการพูดถึงในเรื่องของเป็นบทความเหมือนกันนะครับย่านป่าขนมขายขนมชะมดกงเกวียนต้มถั่วและสัมปนี นะครับซึ่งถ้าถอดจากคนทำขนมจริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่าคำว่าย่านป่าเนี่ยหลายๆคนก็จะพูดกันว่าคำว่าป่าเนี่ยมันคือขนมเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับส่วนขายขนมชะมดเนี่ยมันคือขนมสามเกลอในบ้านเราในยุคปัจจุบันครับมันมี2ชื่อนะครับขนมสามเกลอเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนปัจจุบันด้วยก็คือในงานมงคลสมรสเนี่ยเราจะนิยมใช้ขนมสามเกลอในการเป็นการสื่อสารหรือสัญลักษณ์ความรักของคู่บ่าวสาวนั่นเองนะครับ
คือขนมอะไรอะคะอาจารย์
แล้วก็อีก ขนมสามเกลอเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของขนมที่ปั้นเป็นก้อนกลมๆ3ก้อนนะครับแล้วก็เอาไม้เสียบแล้วก็ไปชุบแป้งนะครับแล้วก็ทอดบางคนก็จะบอกว่าเป็นขนมของการทำนายถ้าทอดแล้ว3ก้อนเนี่ยอยู่ติดกันดีนั่นแสดงว่าความรักของคู่บ่าวสาวเนี่ยก็จะยืนยาวครับ
อา อื
นั่นก็คือสิ่งในงานมงคลสมรสเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้เป็นขนมกึ่งเสี่ยงทายนิดๆนะครับแล้วก็อีกตัวนึงครับอันนี้สำคัญมากหนังสือประชุมพงศาวดารภาคที่40ที่หอสมุดแห่งชาติเราเนี่ยแหละครับพูดถึงเรื่องของพ่อค้าฝรั่งเศสครับถ้าเกิดใครติดตามจากละครเนี่ยที่เรารู้จักกันในบทละครเนี่ยก็คือพูดถึงขุนนางชั้นพระก็คือคอนสแตนตินฟอลคอนนะครับที่มีภรรยาที่ชื่อมาริกิมาที่ทุกคนรู้จักก็คือท้าวทองกีบม้านั่นเองนะครับ
ม ค่ะ
ท้าวทองกีบม้าเนี่ยมีบทบาทในเรื่องของการนำวัฒนธรรมโปรตุเกสนะครับคือเขาเป็นคนเชื้อสายโปรตุเกสซึ่งโปรตุเกสเนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของการปรุงอาหารหรือว่าการประกอบอาหารประกอบขนมเกี่ยวกับไข่ครับ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยคนไทยไม่มีการใช้ไข่จะมาเริ่มใช้ไข่เนี่ยก็จากการสันนิษฐานเนี่ยก็พบว่ามาริกิมาเนี่ยนะครับก็เป็นคนถ่ายทอดเรื่องของเทคนิคการใช้ไข่กับขนมไทยเราก็เลยเห็นพวกทองหยิบทองหยอดเนี่ยแล้วก็ขนมที่มีการใช้ไข่อย่างเช่นขนมฝรั่งขนมหม้อแกงเริ่มเกิดขึ้นในช่วงสมัยอยุธยาครับผมนั่นคือจุดเปลี่ยนเลยครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีการใช้น้ำตาลทรายเกิดขึ้นในยุคนั้นด้วยอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าขนมไทยบางตัวเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะใช้น้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลโตนดเท่านั้นนะครับยุคนี้ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงอะไรอีกเปลี่ยนแปลงคือการตีให้ขึ้นฟูครับก็จะมีการใช้วิธีของฝรั่งมากขึ้นก็คือมีการตีให้อากาศเข้าไปในขนมไทยนั้นขึ้นฟูครับนั่นก็เป็นยุคของอยุธยาทีนี้มายุคที่3ครับก็คือของสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยจากหนังสือพระราชพิธี12เดือนเนี่ยครับก็มีการกล่าวถึงในช่วงต้นของรัตนโกสินทร์เนี่ยมีการกล่าวถึงขนมกระยาสารทครับทีนี้
อืม อืม
ขนมกระยาสารทเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับคนไทยในสมัยก่อนจริงๆแล้วขนมกระยาสารทเนี่ยก็ใช้สำหรับในการประกอบพิธีกรรมทางพระราชพิธีสารทเหมือนกันส่วนคนไทยที่เป็นชาวบ้านด้วยกันเองเราก็มีงานวันสารทเดือน10หรือว่ามีเทศกาลสารทไทยอยู่แล้วนะครับก็เป็นพิธีไหว้บรรพบุรุษคนไทยเราเองเนี่ยมีความเชื่อที่ว่าคุณจะต้องทำกระยาสารทเนี่ยได้จากผลผลิตเป็นผลผลิตเริ่มแรกของฤดูนั้นๆออกมาเลยนะครับแล้วก็ไปกวนทำเป็นกระยาสารทครับแล้วก็นำไปใส่บาตรทีนี้แต่ละภาคเนี่ยก็จะมีวิธีการ
ค่ะ
จะเสิร์ฟคนละแบบอย่างภาคกลางเนี่ยก็จะมีการเสิร์ฟคู่กับกล้วยไข่เพราะว่ากายศาสตร์หวานดังนั้นก็จะทานเขาเรียกว่าเป็นตัวแกล้มกันนะครับกับกล้วยไข่ที่ออกในช่วงฤดูวันศาสตร์เดือน10ใกล้ๆกันพอดีครับผม
จริงๆกล้วยไข่ก็หวานนะคะอาจารย์
นั่นก็ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาคนทำขนมเนี่ยหรือคนทำอาหารเขาจะใช้คำว่าส่งรสชาติด้วยกันแล้วก็ตัดรสกันดี
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
เป็นคนทำกับข้าวเนี่ยเขาจะบอกว่ามันยันรสกันครับประมาณนี้แล้วก็ในยุครัตนโกสินทร์เนี่ยก็เป็นยุคหนึ่งที่คนไทยได้มีความสัมพันธ์กับต่างชาติมากขึ้นดังนั้นพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เมนูของขนมไทยเนี่ยเริ่มมีการพัฒนานะครับเอาวัตถุดิบมาแล้วก็เป็นการเสริมเติมแต่งให้ขนมไทยนั้นเนี่ยมีความพิถีพิถันมากขึ้นมีรายละเอียดมากขึ้นแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นก็เป็นจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดเหมือนกันครับนี่ก็คือประวัติความเป็นมาคร่าวๆที่ฟังแล้วก็น่าจะเข้าใจว่าเป็นช่วงเวลาที่เป็นการเปลี่ยนผ่านจริงๆครับ
อืม ดูจากประเภทของขนมที่อาจารย์ไล่เรียงมาให้ฟังจะเห็นว่ามีความหลากหลายมากนะคะอาจารย์จริงๆแล้วเอกลักษณ์ของขนมไทยอยู่ที่ตรงไหนกันแน่คะ
ครับ ครับผม ถ้าเป็นพูดถึงเอกลักษณ์เนี่ยนะครับในมุมของผมเองที่เป็นนักวิชาการแล้วก็เป็นคนทำขนมตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับก็คือขนมไทยเนี่ยแบ่งออกเป็น4มุมนะครับก็ในมุมของเอกลักษณ์ของขนมไทยมุมที่1เนี่ยคือเป็นขนมที่มีวัตถุดิบหรือว่าส่วนประกอบที่น้อยครับ
อืม
แล้วก็วัตถุดิบพวกนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นคือคนไทยเดิมครับเราจะทำขนมเนี่ยเราจะหาเอาวัตถุดิบที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดถ้าดั้งเดิมเลยเนี่ยเช่นเมื่อกี้ที่พูดถึงขนมต้มมันก็เป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นของคนไทยจริงๆก็คือแป้งข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว
ค่ะ มะพร้าว อืม
ใช่ครับน้ำตาลก็อยู่ในครัวเราแล้วก็
ค่ะ
จริงๆอยู่ในสวนนี่แหละแล้วก็เอามาทำเป็นขนมก็เลยจะเห็นว่าในแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับมันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของขนมไทยแต่ละภูมิภาคต่อไปอีกทีนึงครับผม
ค่ะ
มาตัวที่2ความเป็นเอกลักษณ์ของขนมไทยก็คืออันนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือทักษะความปราณีตและความพิถีพิถันในการทำครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของขนมไทยที่แตกต่างกับขนมชาติอื่นๆผมก็ทำขนมชาติอื่นเหมือนกันแต่ผมรู้ว่าขนมไทยทำยากมากๆนะครับเขาจึงเรียกคนทำขนมไทยสมัยก่อนว่าช่างของหวานหรือช่างขนมหวานครับ
ค่ะ
เพราะว่าช่างของหวานเนี่ยก็คือคนที่ต้องคล้ายๆกับเชฟปัจจุบันนะครับจะต้องรู้ตั้งแต่เรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบนะครับว่ามันมีเอกลักษณ์ยังไงแต่ละวัตถุดิบแต่ละตัวอย่างเช่นมะพร้าวอย่างเงี้ยครับก็จะมีความแตกต่างกันมะพร้าวแก่มะพร้าวทึนทึกมะพร้าวอ่อน
ค่ะ อืม
ดังนั้นช่างเนี่ยจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับตำรับที่กำลังจะทำนะครับเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีที่สุดหรือลักษณะการกวนลักษณะวิธีการนึ่งการใช้ระดับความร้อนระยะเวลานี่ก็คือช่างเนี่ยจะต้องสามารถเก็บรายละเอียดต่างๆให้ได้แล้วก็ความพิถีพิถันบางอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องของเช่นถ้าเกิดคุณกินขนมชั้นเนี่ยคุณจะเห็นเอ๊ะมันก็เป็นแค่ขนมชั้นๆ
ค่ะ
แต่กว่าจะทำให้แต่ละชั้นสุกอะครับยากมากหรือถ้าไม่สุกชั้นหนึ่งชั้นต่อไปก็จะไม่สุกด้วยอีกเช่นกัน
อืม
นี่ก็คือการใส่ใจของช่างขนมหวานที่จะต้องคอยดูแลขนมที่กำลังทำมากที่สุดครับ
ค่ะ
ทีนี้ด้านที่3เนี่ยคือด้านรสชาติที่หลากหลายครับเขาก็จะมีทั้งรสหวานจากน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลทรายที่เราเจอกันนะครับรสมันนะครับก็จากส่วนผสมก็คือมะพร้าวที่เราเป็นหลักเลยแล้วก็คนไทยจะติดรสเค็มปิดท้ายนิดนึงเพื่อเน้นรสชาติหวานนอกจากนี้แล้วเนี่ยในเอกลักษณ์ด้านรสชาติแล้วยังมีเอกลักษณ์เรื่องของกลิ่นครับคือคนไทย มีความโดดเด่นอย่างหนึ่งก็คือใช้ดอกไม้นะครับที่อยู่ในริมรั้วบ้านเนี่ยครับมาสร้างกลิ่นให้หอมเอาง่ายๆเลยนะครับตั้งแต่การเตรียมน้ำที่จะทำขนมไทยเนี่ยนะครับคนไทยก็จะไปเก็บดอกไม้หอมๆไม่ว่าจะเป็นดอกกระดังงาดอกกุหลาบนะครับมาลอยน้ำตอนเย็นเพื่อจะใช้ตอนเช้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังมีการใช้สมุนไพรหรือพืชบางชนิดเนี่ยมาสร้างให้เกิดกลิ่นรสเฉพาะอีกต่างหากด้านที่4ครับเป็นขนมที่อันนี้สำคัญมากเลยเป็นขนมที่ซ่อนเร้นด้วยวัฒนธรรมภูมิปัญญาประเพณีความเชื่อของคนไทยครับเอกลักษณ์ของขนมไทยเนี่ยทุกตัวจะมีการซ่อนเร้นทั้งวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อแล้วก็ภูมิปัญญาหมดเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
จะเห็นได้ว่าอย่างขนมไทยบางตัวเนี่ยจะมีการสะท้อนนะครับให้เห็นถึงสภาพสังคมของคนไทยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือแม้กระทั่งสะท้อนในเรื่องของการประกอบอาชีพทางเกษตรกรรมของคนไทยเดิมเนี่ยสังเกตดูไหมครับว่าขนมไทยที่เราเรียกกันอยู่ทุกวันนี้จะมีการตั้งชื่อเช่นข้าวตูข้าวเหนียวเปียกข้าวหลามการที่เอาชื่อข้าวมาเป็นตัวตั้งมันมีความหมายมาจากตั้งแต่ต้นรัชกาลที่1ครับก็กฎหมายตาสามดวงเนี่ยให้สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมเกษตรกรรมนะครับแล้วก็มีการนำข้าวมาเนี่ยดัดแปลงเป็นอาหารแล้วก็ขนมหวานเห็นไหมครับนี่คือการสะท้อนถึงสภาพทั้งสังคมนะครับส่วนสะท้อนถึงประเพณีเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงขนมสามเกลอกับประเพณีชีวิตคือการเริ่มต้นชีวิตคู่
ค่ะ อืม
ก็คือความหมายที่เป็นสิริมงคลต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของหลายๆคนเนี่ยจะมีค่านิยมกับความเชื่อใครทำบุญบ้านใหม่นะครับหรือว่าจะมีงานมงคลต่างๆเนี่ยก็จะมีความเชื่อที่ว่าจะต้องซื้อขนมมงคลไปทำบุญนะครับหรือว่าไปเลี้ยงแขกอะไรก็ตามนะครับเช่นขนมตระกูลทอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ขนมที่มีลักษณะขึ้นฟูเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าการสะท้อนถึงความเชื่อของคนไทยครับผม
โอ้กำลังจะเรียนถามอาจารย์เลยขนมที่มันเชื่อมโยงกับประเพณีไทยที่มีชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมีอะไรบ้างอาจารย์ยกตัวอย่างมาแล้วมีทองใช่ไหมคะทองหยิบทองหยอดใช่ไหมคะมีฟูก็คือเฟื่องฟูอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
นั่นก็คือ ครับผม ครับ ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับอย่างขนมที่เชื่อมโยงกับประเพณีไทยที่สำคัญเลยนะครับเอาตัวแรกก่อนเลยก็คือวันสงกรานต์
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับในวันสงกรานต์เนี่ยเอาจริงๆแล้วคนไทยก็คือด้วยผมทำเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารจีนด้วยหรือขนมจีนด้วยเนี่ยใกล้ๆกันครับเราจะเห็นว่าขนมไทยทุกตัวเนี่ยในช่วงประเพณีต่างๆเนี่ยจะมีความเชื่อมโยงกับการแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ก่อนแล้วก็อีกอันนึงคือการร่วมใจของคนในชุมชนนะครับแล้วก็เอาไปลิงก์กับประเพณีอีกทีนึงก็คือไปเชื่อมกับประเพณีอีกทีนึงอย่างวันสงกรานต์ครับใครไปทำบุญจะเจออันดับแรกเลยก็คือ จะมีกะละแมออกมาครับแล้วก็มีข้าวเหนียวแดงออกมาถ้าแบบไปต่างจังหวัดจริงๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าขนม2ตัวเนี้ยจะเป็นขนมที่จะทำได้ต่อเมื่อมีญาติมาอยู่ร่วมกันเยอะๆเป็นการรวมญาติกันแล้วจะทำเนี่ยจะต้องใช้แรงงานในการทำค่อนข้างเยอะคือต้องมาช่วยกันกวนมาช่วยกันปั้นมาช่วยกัน
อืม ค่ะ อืม
ออกแรงต่างๆครับนี่ก็คือประเพณีที่1ก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนประเพณีที่2ที่เราจะเจอกันก็เมื่อกี้ที่ผมพูดไปกายศาสตร์ก็คล้ายๆกันก็จะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่ากายศาสตร์เนี่ยใช้ตั้งแต่ข้าวตอกใช้งาใช้พวกน้ำตาลน้ำอ้อยอะไรต่างๆมากวนดังนั้นครับก็เป็นการเชื่อมโยงถึงความอุดมสมบูรณ์ของช่วงฤดูนั้นๆแล้วก็ความร่วมใจที่จะมาร่วมกันทำกายศาสตร์เห็นไหมครับก็จะลิงก์ซึ่งกันและกันคล้ายๆกับขนมของคนชาติจีนอีกเช่นกันนะครับส่วนในงานมงคลคนไทยเนี่ยก็จะให้สัญลักษณ์กับขนมไทยกับความมงคลเนี่ยเหมือนที่ท่านพิธีกรได้บอกเมื่อกี้ว่าเราใช้ขนมตระกูลทองกันหลายตัวพอสมควรเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
นะครับอย่างเช่นตัวแรกเลยที่แบบเป็นความหมายเลยครับมงคลทุกชนิดสามารถใช้ได้นะครับก็เช่นทองเอกทองหยอดฝอยทองพวกนี้จะเป็นตัวสื่อสัญลักษณ์ถึงเงินทองไหลมาเทมา
ค่ะ
เห็นไหมครับเราก็เลยจะเห็นว่าไปทุกงานมงคลจะเจอทองหยอดฝอยทองทั้งหมดเลยนะครับแต่จะแยกกันอย่างเช่นเม็ดขนุนเนี่ยจะแยกออกไปแล้วว่าจะตีความหมายว่าเป็นการสนับสนุนช่วยเหลือคือได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นงานฉลองยศฉลองตำแหน่งอันนี้ขาดไม่ได้เลยครับคือจ่ามงกุฎ
อ
นะครับก็ยังต้องมีอยู่นะครับดังนั้นถ้าเป็นวาระสำคัญจริงๆของผู้ใหญ่ชั้นสำคัญสำคัญจริงๆเนี่ยเราก็จะต้องออกแบบหรือว่าเลือกเมนูขนมที่ไปใช้จริงๆก็คืออย่างเช่นจ่ามงกุฎจะขาดไม่ได้นะครับมันก็เป็นชื่อมงคลด้วยแล้วก็ความหมายก็ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ืม อืมค่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากแล้วคนไทยก็ทิ้งไม่ได้คือขนมที่ทำให้รู้สึกว่าสว่างไสวรุ่งเรืองคือขนมเทียนครับเพราะชื่อมันคือบ่งบอกถึงความแบบความสว่างไสวทำให้เกิดชีวิตมีประกายมากขึ้นนะครับก็ยังถูกใช้พวกนี้อยู่นะครับนั่นคือ
อ๋อ อาจารย์จริงๆขนมเทียนเป็นขนมของไทยหรือของจีนอะคะ
ครับ คนจีนก็ใช้ขนมเทียนเหมือนกันแล้วก็ผมสันนิษฐานในตัวผมเองนะครับอาจจะผิดจะถูกก็ตามแต่ว่าตอนที่ทำงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารจีนขนมจีนเนี่ยก็ใช้ขนมเทียน
ค่ะ
สำหรับในการให้ความหมายเหมือนกับคนไทยเป๊ะเลยครับก็คือมาร่วมกันทำแล้วก็แต่คนจีนจะให้ความหมายว่ามันเป็นลักษณะของเขาเรียกโชติช่วงชัชวาลแล้วก็ความเหนียวแน่น
อืม
แต่คนไทยเนี่ยจะตีค่าว่าเป็นความสว่างไสวกับความรุ่งเรืองก็จะใกล้ๆกันครับแต่ลักษณะจริงๆแล้วก็คือน่าจะเป็นการกลืนวัฒนธรรมผมว่าเป็นวัฒนธรรมแบบที่ถูกกลืนกันมาแล้วก็ถ่ายทอดกันมาประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะโอ้อาจารย์เรื่องของขนมรายละเอียดเยอะเหมือนกันแต่ประเด็นนี้ไม่ถามไม่ได้เลยขนมไทยในรั้วในวังที่เราจะรู้สึกว่าวิจิตรบรรจงมากๆกับขนมไทยแบบชาวบ้านเนี่ยจริงๆมีความแตกต่างมากน้อยยังไงคะ
ครับผม ครับ ก่อนอื่นเลยผมขอพูดขนมไทยชาวบ้านหรือขนมพื้นบ้านก่อน
ค่ะ
ผมให้ concept ว่าขนมชาวบ้านหรือขนมพื้นบ้านเนี่ย concept เขามีอยู่แค่นี้ครับหาง่าย ทำง่ายกินง่าย ก็คือจะมีวิธีการปรุงที่แบบไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ เนื่องจากว่าวิถีชาวบ้านจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไปทำเกษตรกรรม ดังนั้นการที่จะมีขนมกินเนี่ยเอาง่ายที่สุดคือแค่มาขยำมาต้มมานึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็จะเสร็จแล้ว แล้วก็ด้วยจากที่คนไทยสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นชาวบ้านจริงๆเนี่ยก็จะไม่ได้ไปเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์การทำอาหารหรือขนมนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ได้มีวิวัฒนาการหรือว่าศาสตร์ทางด้านการประกอบอาหารที่มากนักนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาแค่วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาทำและนอกจากท้องถิ่นเนี่ยยังมีการใช้วัตถุดิบที่มีตามฤดูกาลกับตามภูมิประเทศด้วย อันนี้จะแตกต่างแล้ว
ค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดการกินตามฤดู อย่างเช่น ถ้าเป็นข้าวเจ้าเนี่ยภาคกลางจะใช้เยอะมาก หรือถ้าเป็นฤดูที่กล้วยออกเยอะมาก ก็จะเป็นขนมกล้วย ขนมมันขนมเผือกหรืออีกตัวหนึ่งที่แบบอยากให้ทุกคนกลับไปย้อนคิดคือขนมดอกสโหนอันเนี้ยมันเป็นฤดูที่ดอกสโหนจะออก
อื
แล้วก็ไปเก็บก็จัดเป็นผักก็ได้
ม
หรือจะจัดเป็นดอกไม้ก็ได้
ค่ะ
เอามาทำขนม นี่คือขนมแบบชาวบ้านครับส่วนขนมไทยชาววังเนี่ยหญิงไทย ในสมัยก่อนเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของความเป็นกุลสตรีไทยจำเป็นต้องมีการเข้ารั้วเข้าวัง แล้วก็ไปเรียนรู้ฝึกทักษะการปรุงอาหารแล้วก็ของหวาน มันก็จะมีลักษณะของขนมไทยชาววังเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการละเมียดละไมในการทำตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบเลย
อืม
นะครับ อย่างที่เราเจอกันบ่อยที่สุดเลย ขนมชาววังที่ยังเห็นอยู่ทุกวันนี้ครับลูกชุบอันนี้เป็นขนมชาววังตั้งแต่เดิมตั้งแต่สมัยก่อน แล้วก็ยังอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็พวกวุ้นต่างๆ นี่ก็เป็นขนมชาววัง เพราะว่าจะต้องใช้ทักษะในการเตรียมที่มีความซับซ้อนมากขึ้นกว่าเดิมครับผม
อาจารย์คะรายการของเราวันนี้เป็นการคุยที่อร่อยมากค่ะ
ครับ
นึกภาพตามด้วยความที่ขนมไทยเนี่ยเป็นที่พูดถึงเป็นที่นึกถึงได้โดยไม่ยากแล้วก็มีเอกลักษณ์ชัดเจนพอสมควรในรสชาติก็อร่อยนะคะเรียนถามอาจารย์ในมุมมองของนักวิชาการว่าเราจะสามารถต่อยอดขนมไทยแบบดั้งเดิมแบบนี้ให้คงอยู่จะต้องทำอย่างไรบ้างคะอาจารย์
<laughs> ครับ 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 นะครับ ถ้ามุมมองของการต่อยอดอันดับแรกก่อนเลย ผมขอชื่นชมคนไทยในยุคปัจจุบัน คือร้านคาเฟ่เนี่ยเริ่มเอาขนมไทยเนี่ยมามีบทบาทในเมนูอาหารแล้ว หรือว่ามามีบทบาทในการเสิร์ฟแล้ว อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นจุดเปลี่ยนอีกอันหนึ่งที่พฤติกรรมของคนบริโภคอาหารในยุคปัจจุบันเนี่ยมองการอนุรักษ์และก็ความยั่งยืนของขนมไทยมากขึ้น การจะต่อยอดความดั้งเดิมของขนมไทยเนี่ยสิ่งที่ควรทำอันดับแรกเลยครับ การเน้นไปที่จุดเริ่มต้นของการศึกษาไทย ก็คือสถาบันที่สอนทำเกี่ยวกับการทำขนมเนี่ย
ค่ะ
ควรให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ความดั้งเดิมของขนมไทย อาจจะเป็นสร้างสรรค์วิชาใหม่ขึ้นมาก็ได้ครับ ที่เป็นขนมไทยแบบดั้งเดิมจริงๆ ถ้าจะให้ดั้งเดิมเลยนะครับ อนุรักษ์ความดั้งเดิมเลยต้องลงไปตั้งแต่พื้นที่ของการคัดสรรวัตถุดิบครับ
โอ้
อย่างผมพานักศึกษาไปที่จังหวัดเพชรบุรีผมทำงานให้จังหวัดเพชรบุรีด้วยในเรื่องของการขอเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร
ค่ะ
นะครับก็พานักศึกษาลงไปพื้นที่ด้วยแล้วก็ให้เขาไปดูว่าวัตถุดิบเช่นน้ำตาลโตนดตัวเดียวเนี่ยแต่ละแหล่งรสชาติต่างกันความดั้งเดิมของน้ำตาลโตนดในแต่ละพื้นที่ที่เราจะเอามาใช้ทำอาหารเนี่ยหรือทำขนมเนี่ยมันก็จะทำให้รสชาติแตกต่างกันแล้วในมิติที่1เนี่ยอยากให้มีหลักสูตรประมาณอย่างนี้ครับก็จะทำให้เรื่องราวของขนมไทยหรือว่าความดั้งเดิมมันยังคงอยู่ส่วนมิติที่2ขาดไม่ได้ก็คือการสร้างการรับรู้ครับก็มีหลายวิธีมากเลยไปแฝงอยู่ในตัวบทละครหรือในตัวซีรีส์ต่างๆทำไมคนถึงมารักขนมไทยมากขึ้นก็มาจากบทละครที่มีอิทธิพลต่อวัยรุ่นสมัยใหม่
ค่ะ
ทำให้เขารู้สึกว่ามันน่าอนุรักษ์แล้วก็มันน่าลิ้มลองมันน่าจะไปสัมผัสกับความแตกต่างตรงนี้นะครับผมหรืออันที่2น่าจะเป็นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ผู้บริโภคในยุคปัจจุบันเนี่ยเขามองในเรื่องของการอนุรักษ์การส่งเสริมความยั่งยืนทั้งหมดแต่ละจังหวัดเนี่ยก็ควรจะมีการประชาสัมพันธ์ขนมพื้นถิ่นของตนเองขึ้นมาแล้วก็อีกมุมนึงก็คือในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมไทยคงความเป็นดั้งเดิมไว้แต่ก็ต้องมีความสมัยใหม่นิดนึงก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่ามันเข้าถึงได้ง่ายอาจจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ทำให้สะดวกต่อการบริโภคหรือว่าสะดวกต่อการเก็บรักษาและการขนส่งอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะต้องเป็นการบูรณาการร่วมกันหลายส่วนเลยนะคะจึงจะออกมาเป็นแนวทางในการพัฒนาผลักดันให้ขนมไทยยังคงอยู่นะคะรักษาของเดิมไว้ได้ด้วยแล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะนี่คือเรื่องราวของขนมไทยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ณนนท์แดงสังวาลนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ได้ครับ ครับยินดีครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังคะจากที่คุยกับอาจารย์นะคะจะเห็นได้ว่าขนมไทยค่ะมีเอกลักษณ์โดดเด่นทั้งวัตถุดิบรสชาติความประณีตบรรจงและยังแฝงไว้ถึงภูมิปัญญาความเชื่อและวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะก่อนจากกันไปนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับกิจกรรมในรายการวันนี้มีกระปุกออมสินรถออมสินจากธนาคารออมสินมอบให้2รางวัลค่ะ SMS มาบอกชื่อและที่อยู่ของท่านนะคะส่งมาที่ 4221075 ค่ะหรือส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวค่ะเลขที่ 506/21 นะคะซอยรามคำแหง39วงเล็บเทพลีลา1แขวงเขตวังทองหลางกรุงเทพ10310ค่ะทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ฟังยังสามารถติดตามรับชมและรับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะคะโดยพิมพ์ค้นหารายการสบายๆหลังข่าวค่ะและที่ลืมไม่ได้ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงนักประพันธ์เพลงนักร้องนักดนตรีที่ทางรายการนำมาประกอบรายการในทุกๆครั้งค่ะหมดเวลาของสบายๆหลังข่าววันนี้ลงแล้วนะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ